สวัสดีครับสำหรับชาวอิ่มบุญอุ่นรักนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ อำเภอพร้าวนะครับ บนดอยแล้วก็เอาของมาบริจาคกันนะฮะ แล้วก็มา นี่กำลังอยู่ในช่วงของมอบของ นะฮะ ภาพบรรยากาศ
เคดูเซเลบมากอ่ะ
ภาพบรรยากาศ ของคน นี่คือชื่อโครงการ เอ๊ะพี่ลีกใช่เลยเดียวโครงการอิ่มบุญอุ่นรักครั้งที่หนึ่งนะครับ อันนี้พี่เจี๊ยบนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ชอบค่ะ
นี่ตามมานะครับ นี่เป็นเพื่อนชาวจีนนะครับ ที่มาด้วย
น้องน่าสงสารมาก นั่งรอคอยตุ๊กตา
เดี๋ยวก็จะ อัพคลิปเลยๆนะครับ แต่บนนี้ไม่มีสัญญาณเลย